ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ พระบรมรูปทรงม้ากันค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบรมรูปทรงม้า สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทุนสร้างพระบรมรูปทรงม้า สร้างขึ้นด้วยเงินจากพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ พ่อค้า และประชาชน พระบรมรูปสร้างขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส สำเร็จเรียบร้อย ส่งเข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก เนื่องในโอกาสเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สี่สิบ ปี พระรูปมีขนาดโตเท่าพระองค์จริง เสด็จประทับอยู่บนหลังม้าพระที่นั่ง โดยม้าพระที่นั่งมิใช่ปั้นจากแบบม้าพระที่นั่งจริง แต่เป็นม้าที่บริษัทซุสเซอร์ เฟรชฟอร์เดอร์ ได้ปั้นเป็นแบบไว้แล้ว พระบรมรูปทรงม้าสร้างหล่อด้วยโลหะทองบรอนซ์ ยึดติดกับแท่นทองบรอนซ์เป็นที่ม้ายืน ประดิษฐานบนแท่นรองทำด้วยหินอ่อน ด้านหน้ามีแผ่นโลหะจารึกอักษรไทย แสดงพระบรมราชประวัติและพระเกียรติคุณ ลงท้ายด้วยคำถวายพระพร ให้ทรงดำรงราชสมบัติอยู่ยืนนาน